บทเรียนที่ แปด การประยุกต์ใช้โปรแกรมกราฟิก กับงานธุรกิจดิจิทัล รายวิชาองค์ประกอบศิลป์สำหรับงานกราฟิก สาระการเรียนรู้ ในบทเรียนที่ แปด นี้จะประกอบด้วยความหมายของธุรกิจดิจิทัล ประเภทของงานกราฟิกในธุรกิจ ประเภทของโปรแกรมกราฟิก การประยุกต์ใช้โปรแกรมกราฟิกในงานธุรกิจดิจิทัล แนวโน้มและเทคโนโลยีใหม่ในงานกราฟิกดิจิทัล การประยุกต์ใช้โปรแกรมกราฟิกเพื่อสร้างสื่อดิจิทัล ธุรกิจดิจิทัล Digital Business ก็คือการทำธุรกิจผ่านสื่อออนไลน์ การรู้จักกลไกทางการตลาด การวิเคราะห์ระบบสารสนเทศต่างๆ ให้มีความพร้อมใช้งานธุรกิจนั้น จะโยงถึงไปถึงการออกแบบเว็บไซต์มีคุณภาพ ทำให้ธุรกิจมีคนติดตามรู้จักมากขึ้นกว่าปัจจุบัน การเรียนรู้เกี่ยวกับสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ การเก็บสถิติผู้เข้าชมเป็นต้น ประเภทของงานกราฟิกในธุรกิจ หนึ่ง กราฟิกสำหรับโฆษณา Advertising Graphic สอง กราฟิกสำหรับแบรนด์ Branding Graphic สาม กราฟิกสำหรับเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Web and App Design สี่ กราฟิกสำหรับสื่อสิ่งพิมพ์และดิจิทัล Print and Digital Media การประยุกต์ใช้โปรแกรมกราฟิกในงานธุรกิจดิจิทัล หนึ่ง การออกแบบโลโก้สินค้า หรือโลโก้ดีไซน์ ซึ่งจะต้องมีความเรียบง่าย ความเหมาะสมกับธุรกิจ ความสามารถในการจดจำ การปรับใช้ได้หลากหลาย การสร้างโฆษณาดิจิทัล มีโฆษณาแบบภาพนิ่ง โฆษณาแบบแบนเนอร์ โฆษณาแบบสื่อโมชั่นกราฟิก การออกแบบอินโฟกราฟิกเพื่อการตลาด จะต้องมีสื่อสารข้อมูลที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่าย ช่วยเพิ่มการมีส่วนร่วมในสื่อสังคมออนไลน์ การออกแบบเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Web and App Design การออกแบบกราฟิกสำหรับสื่อสังคมออนไลน์ Social Media Graphic การออกแบบกราฟิกเพื่อเพิ่มยอดขาย การออกแบบกราฟิกให้กับสินค้าเพื่อเป็นการสร้างภาพสินค้าให้ดึงดูดลูกค้า ทั้งนี้ควรใช้แสงสีและมุมมองของภาพที่เหมาะสม การประยุกต์ใช้โปรแกรมกราฟิกเพื่อสร้างสื่อดิจิทัล หนึ่ง Adobe Illustrator เป็นโปรแกรมกราฟิกที่ได้รับความนิยมสูงสุดและเป็นโปรแกรมกราฟิกที่นักออกแบบกราฟิกทั่วไป เพราะมีฟังก์ชันต่างๆครบครัน สามารถสร้างภาพประกอบโลโก้ไอคอนและอื่นๆได้อย่างหลากหลายสไตล์ตามต้องการ สอง โปรแกรม Adobe Photoshop เป็นโปรแกรมที่ใช้เพื่อแก้ไขรูปภาพเป็นหลัก หรือเป็นโปรแกรมตัดต่อ และแก้ไขภาพที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจึงตอบสนองการใช้งานกราฟิกดีไซเนอร์ได้เป็นอย่างดี สาม โปรแกรม Adobe InDesign เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมกราฟิกจาก Adobe โดยเป็นโปรแกรมยอดนิยมสำหรับการจัดวางหน้ากระดาษและการจัดพิมพ์ ทำให้โปรแกรม Adobe InDesign เป็นที่นิยมมากในการทำนิตยสารโบรชัวร์ หนังสือพิมพ์และเอกสารรูปแบบอื่นๆ โดยมีฟีเจอร์การจัดการตัวอักษรขั้นสูง และการควบคุมเค้าโครงที่ช่วยให้จัดการหน้ากระดาษได้เป็นอย่างแม่นยำ แพลตฟอร์ม Figma เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการออกแบบรูปแบบใหม่ที่เข้ามาเปลี่ยนเทรนด์การทำงานกราฟิกดีไซน์เพราะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้เหล่ากราฟิกดีไซเนอร์สามารถเข้าทำงานร่วมกันได้แบบเรียลไทม์ โดย Figma นั้นเหมาะสำหรับการออกแบบ ยู ไอ และ ยู เอ็กซ์ และการพัฒนาเว็บไซต์มากที่สุด ห้า แพลตฟอร์ม Canva Canva เป็นอีกแพลตฟอร์มกราฟิกที่กำลังเป็นที่นิยมมากที่สุด และเหมาะกับนักออกแบบมือใหม่ด้วย เพราะมีเทมเพลตต่างๆ ที่ช่วยแนะแนวทางการออกแบบให้สร้างงานได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังมีเครื่องมือให้เลือกหลากหลายมากที่พร้อมสนับสนุนการทำงานของทั้งดีไซเนอร์มือใหม่อาชีพและมือใหม่ หก โปรแกรม GIMP GIMP เป็นโปรแกรมออกแบบ Open Source ที่สามารถใช้งานได้ฟรี และมีคุณสมบัติหลายประการที่คล้ายกับ Adobe Photoshop ซึ่งแม้ว่าจะต้องใช้เวลาเรียนรู้การใช้โปรแกรม แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับกราฟิกดีไซเนอร์ที่กำลังสนใจในสิ่งใหม่ๆ เจ็ด โปรแกรม Affinity Designer เป็นโปรแกรมกราฟิกสำหรับภาพเวกเตอร์ ติดตั้งได้ทั้งบน Mac Windows และ iPad เป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับมืออาชีพ เพราะมีเครื่องมือที่หลากหลายและแม่นยำ และมีความสามารถในการแก้ไขภาพร่วมกับภาพแรสเตอร์ได้ด้วย จบบทเรียนที่ แปด การประยุกต์ใช้โปรแกรมกราฟิกกับงานธุรกิจดิจิทัล รายวิชาองค์ประกอบศิลป์สำหรับงานกราฟิก ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียนพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายบท รวมทั้งฝึกปฏิบัติในกิจกรรมเสนอแนะและใบงานด้วย